สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องปุ๊กปิ๊ก Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หลายคนนะคะอาจจะแปลกใจว่าตอนนี้ ปุ๊กปิ๊กกำลังอยู่หน้าเว็บเทรดเว็บไหนนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจเนาะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้า Payeer นะคะ ซึ่งไอตัวปุ๊กปิ๊กเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาใช้งาน ก็ ก็ถือว่านานพอสมควรเนาะก็ประมาณเดือนกว่าแล้วที่ไม่ได้เข้ามา ในหน้า Payeer นะคะ ตอนแรกเนี่ยก็เอ๊ะตกใจมันคืออะไรนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับ หน้าหน้าเทรดตัวนี้นะคะ เป็นฟังก์ชันใหม่ของ Payeer นะคะ ซึ่งสามารถทำการซื้อแล้วก็ทำการขายหรือว่าเรียกอีกอย่างก็คือว่าทำสามารถทำการเทรดได้ในเว็บ นี้ได้เลยเนาะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยที่เราคุ้นเคยเกี่ยวเกี่ยวกับการใช้งานเนี่ยก็คือไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย มันมีหน้าที่เก็บเป็นเขาเรียกว่าเก็บเหรียญดอลลาร์เนาะเวลาเราไปลงทุนกับพวกเว็บสายฮิปหรือว่าสายความเสี่ยงสูงเนี่ย เราสามารถเก็บได้ในส่วนของตัว ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ตัวรูเบิลเนี่ยรูเบิลเนี่ยก็ถ้า ย้อนไปเมื่อสมัยก่อนเนาะก็เพื่อนๆก็คงจะจำกันได้ดีเนาะในส่วนของ ไอตัวเว็บนกอะเว็บนกเขาเราก็จะสามารถรับเป็นเหรียญรูเบิลเนาะแล้วก็ตัว ยู เอส ดี นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีตัว ยู เอส ดี รูเบิล อ่า ยูโรเนาะแล้วก็ตัว บี ที ซี นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ย ตัวระบบของ Payeer นะคะได้อัปเดตเพิ่มเข้ามานะคะ ก็เป็น ตัว อี ที เอช แล้วก็ตัว Bitcoin Cash Litecoin แล้วก็ Dash เข้ามาเนาะรวมทั้งเนี่ยหน้าการใช้งานก็ยังดูน่าใช้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเนาะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ในส่วนของหน้า Dashboard ก็จะแสดงในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นเหรียญนะคะที่มันระบบสามารถรองรับได้เนาะแล้วก็บอกว่าเรามีจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ เราสามารถ เพิ่มในส่วนของ My Card นะคะ ก็คืออสำหรับใครที่อยากจะ add card นะคะ ก็สามารถ add ได้นะ แต่ว่าสำหรับไทยเราเนี่ยก็ไม่น่าจะรองรับเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ไม่เคยใช้มาเหมือนกันเนาะ เพราะว่า ตัว บัญชี Account เนี่ยแอดมินก็จะใช้ในการรับเงินส่งเงินเนาะ ซึ่งในส่วนของการ รับเงินส่งเงินของเว็บนี้เนาะ ก็ อย่างที่บอกเนาะสำหรับตัว Payeer เนี่ยตัวแอดมินเองอ่ะใช้รับ ใช้รับเหรียญจากการที่เอาไปลงทุนเนาะส่วนวิธีการที่จะฝากเงินเข้ามานะคะ ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถ add ได้ทั้งในส่วนของอ่าเว็บเว็บ payment อะไรต่างๆเนาะแต่ว่าถ้าใครได้ติดตามเนาะแอดมินเนี่ยก็จะชอบใช้ในส่วนของเว็บ อะไรนะ พวก Changer อะค่ะ ก็คือเราแลกเป็น Bitcoin เนาะที่แอดมินชอบทำเนี่ยก็คือเราจะใช้ Bitcoin เนี่ยอ่าตอนแรกเอาเงินบาทของเราเนี่ยไปทำการซื้อ Bitcoin ในเว็บ บี เอ็กซ์ เนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่ง transfer มาใน Payeer ค่ะ ก็จะช่วยประหยัดค่าธรรมเนียมเนาะหรือไม่ก็ไปหาซื้อเหรียญที่เขาขายนะคะ ในส่วนของ Payeer นะขายตามกลุ่มต่างๆเนี่ยก็จะสามารถลดค่าธรรมเนียมได้นะคะ ในส่วนของ Changer เนี่ย สำหรับ ผู้ติดตามใหม่นะคะที่สนใจอยากใช้งานนะคะ ก็สามารถลองย้อนวิดีโอเข้าไปได้เนาะเคยแนะนำให้สำหรับตัวเว็บ Changer เนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็วิธีการก็ ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราส่งเหรียญ Bitcoin มาที่ Payeer เนี่ยมันก็จะมี rate อัตราให้ว่าถ้าสมมติว่าเราส่งมาจำนวนนี้เนี่ยจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ก็ลองย้อนไปดูวิดีโอเก่าก็แล้วกันเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตในส่วนของตัว Payeer นะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ ก็ไอตัวนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของการ add เงินเข้ามานะคะ ก็ใช้ตัว Qiwi ตัว Advanced Cash Yandex อะไรต่างๆเนาะแล้วก็เราสามารถ ส่งเงินนะคะของเราเนี่ยไปยังบัญชี Payeer ต่างๆได้นะคะ ของเพื่อนเรานะคะ เพียงเรานำ Account เนาะก็สามารถส่ง ส่งระหว่าง Payeer ไป Payeer ของเพื่อนได้นะคะ ซึ่งค่าธรรมเนียม อีตัวเนี้ยที่จะถูกมากนะคะ ก็ประมาณ เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของจำนวนเงินที่เราทำการลงทุนนะคะ ซึ่งสามารถ เลือก payment เป็นพวก Bitcoin หรือว่า Visa Mastercard อะไรต่างๆเนาะก็ลองไปใช้งานดูก็แล้วกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของ Exchange เนี่ยเรายังสามารถนำเหรียญที่เรามีเนาะอาจจะเป็นเหรียญดอลลาร์นะคะ ไปทำการแลกเป็น เหรียญ รูเบิลอย่างนี้ก็ได้เนาะเนี่ยเราก็เข้าไปใช้งานเหมือนเดิมเนาะเพียงแต่ว่าหน้าตาเนี่ยมันก็ยังคง มีความน่าสนใจแล้วก็น่าเล่นมากมากขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้ก็อย่าลืมเข้าไปเลยทดลองใช้กันก็แล้วกันเนาะสำหรับตัวนี้แล้วก็ที่เด็ดเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเทรดนั่นเองนะคะ ก็ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปลองเล่นเทรดอะไรกันได้เนาะก็ยังไม่ต้องแปลกใจนะคะ ก็ ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันค่อนข้างไวมากอย่างที่บอกตัว ปุ๊กปิ๊กเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาเป็นเดือนเนาะเข้ามาแล้วโอ้ตกใจตกลงฉันจะใช้เป็นหรือเปล่านะแต่ว่าเอ่อการที่เขาอัปเดตก็ทำให้เรานะคะ ได้มีฟังก์ชันให้เลือกใช้งานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ยังคงใช้งานง่ายเหมือนเดิมเนาะสำหรับตัวนี้ Payeer นะคะ ก็ลองเอาไปเล่นไปเทรดกันดูก็แล้วกันเนาะสำหรับตัวนี้ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของ Support นะคะ เราสามารถส่งเรื่องไปสอบถาม Support ได้เนาะเวลาเราติดขัดปัญหานะคะ เกี่ยวกับการใช้งานนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ History นะคะ ก็คือเป็นประวัติการส่งเงินเงินเข้าเงินออกอะไรของเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาย้อนได้ดูตรงเหมือนกับเป็นตัวนาฬิกานะคะสำหรับตัวนี้เนาะก็เข้าไปย้อนดูได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ แอดมินเองเนี่ยก็มาอัปเดตในส่วนของ หน้าตาของ Payeer เวอร์ชันใหม่ให้กับเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับท่านที่มีคำถามสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามกันมาได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ หรือว่าใครที่อยากจะลองเข้าไปสมัครนะคะ ก็สามารถสมัครได้แล้วก็จะมีลิงก์ไว้ ไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะเผื่อทุกท่านอยากจะสนับสนุนนะคะ ก็สามารถกดลิงก์สมัครต่อได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบปะพูดคุยเกี่ยวกับ การอัปเดต Payeer กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ